สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่น Terraria สายเวทจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์สายเวท เป็นตอนที่ เก้า นั่นเอง ไอเทมสายเวทที่หาได้จาก Moon Lord เนี่ยมีอยู่ สอง ชิ้นนะ ชิ้นแรกคือเอ่อ Large Prism ชิ้นที่ สอง คือ Lunar Flare และผมก็จะทำชุดเกราะสายเวทที่เทพที่สุดในเกมให้คุณผู้ชมดู คุณผู้ชมเปิดถุงบอส Moon Lord เนี่ยก็มีโอกาสได้แร่นี้มานะ ชื่ออะไรเอ่ย Luminite Luminate Luminite เปิดปุ๊บเนี่ยก็ได้มาเกือบจะร้อยกว่าชิ้นเลยนะอ่าก็ เออก็ประมาณนี้แหละ พอได้แร่ที่เป็น ore มาก็เอามาทำเป็นบาร์ในเอ่อโต๊ะ craft Lunatic นะ ครับมา การที่เราจะทำชุดเกราะสายเวทได้เนี่ยไม่ใช่แค่แร่ Moon Lord เท่านั้น เราต้องมี fragment ของเนมูล่าด้วยอ่าซึ่งผมก็มีตั้ง เก้าสิบเอ็ด อันเลยนะอ่า โอเค ก็ได้มาแล้วนะ มีอะไรที่เราจะ craft อีกไหมปีกปีกเอ่อปีกอะไรดีกว่ากันวะระหว่างดาวกับเอ่อปีก craft คือ มันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะ อ๋อ อุ้ย ผมรู้สึกว่า ดาวน่าจะเร็วกว่านะ เดี๋ยวผมขอลองใส่หน่อยดิ เออ ดาวเร็วกว่าไหมคุณผู้ชม ผมว่าดาวน่าจะเร็วกว่านะ ความพิเศษของเซตนี้เนี่ยคือเวลาโจมตีเราจะได้เหมือนเหมือนเป็นออร่าอะไรสักอย่างถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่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  เออ มันเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เออ อ่านไม่ทัน ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย นี่มันก็ได้เป็นไอ้ลูกแก้วพวกเนี้ย เออ Mana Nebula Life Nebula Damage Nebula เพื่อเห็นภาพผมเออจะลงกิจกรรมเอ่อ Pumpkin Moon นะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นซีรีส์นี้มายังไม่เคยลองลงเลย โอเค เอ่อเดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์พวกนี้ก่อน ตือโอเคเนี่ย มันก็จะ drop เขาเรียกว่าอะไร มันมันเป็นมันเป็นดวงวิญญาณเหรอ เออ ก็จะมีสีชมพู สีแดงกับสีฟ้าใช่ไหม เก็บมามันก็ เอ่อบวก stack แต่ละอย่าง สีฟ้าเนี่ยจะบวกเอ่อการ regen mana สีชมพูจะบวก damage สีแดง สีแดง สีแดงบวกเลือดปะวะ ขอเก็บมาหน่อย สีแดงบวกเลือด อ่า ก็จะมี regen mana regen เลือดแล้วก็ damage นะ stack ได้สูงสุดประมาณ สาม ดวงปะ เนี่ย เออ เก็บ เก็บได้ เก็บได้ประมาณ สาม ดวง สี่ ดวงประมาณนี้นะ เลือดเราก็จะ regen เร็วขึ้น damage ก็หนักขึ้น ดูดิ ดูคิผมหืมออกหนักมาก ออกหนักมาก เรามารีวิวอาวุธของ Moon Lord ดีกว่า เออ อย่างแรกคือ Large Prism คือเวลาโจมตีก็จะยิง เออเป็นคลื่นพลังนี้ เออ ก็จะชาร์จก่อน เออ ตอนชาร์จก็จะกระจายออกแล้วค่อยมารวมกันเป็นเส้นตรงทีหลัง นี่ว่าเป็นไอเทมเวทชั้นเลิศเลยก็ว่าได้ แต่ว่าการจะ <laughs> การจะหมุนแต่ละครั้งเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะลำบาก คือมันจะหมุนช้าฮึบฮึบหมุนหมุนดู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 มันช้ามาก เออ แต่ก็แลกมาด้วย damage ที่โคตรจะมหาศาลฮึบ อืมเทมอีกชิ้นหนึ่งเป็นสมุดเวท เออ ชื่อว่าอะไรนะลืม เออ ชื่อว่า Lunar Flare นะ เวลาโจมตีก็ เออ นี่นี่นี่ดูดูดู มันจะเหมือนยิง เออ พลังเวทลงมาจากฟากฟ้านะ เออ แล้วก็ทำ damage ได้โหดมาก มันทะลุบล็อกได้ด้วยนะไอเทมเวทนี้ ผมแล้วแหละที่เป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายของเกมนะ เออ แล้วล็อก ล็อกเป้าดูสิ ล็อกเป้าดูหน่อย ล็อกเป้า ล็อกเป้า เออ ยิงยิงยิงนี่นี่โหดมาก โหดมาก โอ้โห ทำ damage โอ้ยเลือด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 ลืมดูเลือดเลยนี่โอเค อ่ะเอาแค่นี้ละกันนะสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราไปลองไปสู้ Moon Lord ดีกว่าเราสามารถฆ่าเอาพลังสีจากพวก monster จากรูปปั้นได้ด้วยนะเออคล้ายๆกับชุดเกราะเวทอันที่แล้วที่ผมใช้อ่ะที่มันดูดเลือดจากรูปปั้นได้อันนี้คือความโกงของมัน โอเคเรียก Moon Lord มาเดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้ให้ได้ดวงวิญญาณเยอะๆเออจะได้สู้กับบอสสบายๆแล้วผมก็เอายา buff มาเยอะด้วยนะเพราะว่าไม่ประมาทใช่ว่ามีของเทพแล้วจะสู้กับบอสตัวสุดท้ายสบายขึ้นนะโอเคเก็บโซมาเดี๋ยวเราจะใช้เออสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเออ Large Prism นะโหดมากโหดมากเดี๋ยวได้ยิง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  โอ้ย damage หนักมาก damage หนักมากเดี๋ยวลองใช้ไอ้นี่หน่อยดิปึ๊บ เอ่อล็อกเป้าล็อกเป้าตา <laughs> ยิงตามตาไม่ทันเลยเออเออยิงยิงเออโอ้โหโอ้โห damage แรงอยู่นะเนี่ยเออเอา Large Prism ดีกว่าเออเวลายิงเราก็จะได้ดวงวิญญาณด้วยนะก็กลับไปตามเก็บดวงวิญญาณด้วย ฮึบยิงยิงล็อกเป้าไปล็อกเป้าไปเรียบร้อยตาแตกหนึ่งดวงตาแตกหนึ่งดวงเออรู้สึกว่า Large Prism จะ work มากๆเลยนะฮึบ โอเคโอเคชุดเกราะนี้เทพมากนะถ้าคุณผู้ชมเก็บวิญญาณได้หลายๆ stack โอ้ยแรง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 โอ้ยแรงแรงแรง <laughs> กูสู้บอสตัวสุดท้ายไม่ได้ของนำขนาดนี้โอ้โห ชุดเกราะนี้มันเก่งนะแต่ว่ากูกากเองเออ คือผมผมชอบชุดเกราะเก่าตรงมัน regen เลือดได้อะมัน regen เลือดโหดนะถึงอันนี้มันจะมี buff regen เลือดแต่ว่ามันก็ regen ได้ไม่สุดเท่าอันนู้นอ่ะเนี่ยดูดิเก็บสาม stack ก็จะมีเหมือนมีวิญญาณสาม สามขั้นสามขั้วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองลงกิจกรรม โอนวันอาร์มี่ดูมา คุณผู้ชมดูถ้าผมเอาเซตเก่านะเซต regen เลือดนะฮึบยิงฮึบนี่ดูดูดูแป๊บเดียวเลือดกูเต็มแล้วเลือดกูเต็มแล้วเรียบร้อย <laughs> เออดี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 อาวุธบางอันที่ไม่ใช่อาวุธของ Moon Lord ก็ยังเทพอยู่นะยังใช้ได้ดีเลยอ่ะเอออย่างเช่นหมัดเนี่ยเออมันโหดมากแล้วก็พวกสมุดเวทเนี่ย เออมันดีตรงมันติดตามนะ item Moon Lord ไม่มี item ไหนติดตามได้เลยนะคุณผู้ชมอ๋อครับมาแล้วบอสบอสบอสนี่นี่นี่บอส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 โอ้โหโหยิงยิงยิง เอ้ยมันจะพังมันจะพังเพชรมันจะพังเพชรสิ่งสำคัญเนี่ยคือเราต้องปกป้องเพชรเอาไว้ยิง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 เอ้ยมันก็ damage ไม่ค่อยแรงนี่หว่าหมายถึงบอสนะ <laughs> มันก็ตีเพชรเราไม่ค่อยเข้านี่หว่าเออฮึบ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  นี่นี่เรา damage โหดกว่าครับเอ้ยอะไรเนี่ยมีป้อมปืนอะไรด้วย ยิงจบยังเรียบร้อยแค่ฆ่าบอสก็เคลียร์กิจกรรมได้แล้วนะเออ Large Prism นี่โหดจริงๆเลยกูอยากจะบอกให้